สวัสดีครับ อยู่ผมบาร์นะครับคานรัชชัยโฮซันนะครับ ชื่อในเกมชื่อซิกาดูนะครับ วันนี้เรามาตอนนี้สุดหล่อตอนนี้เขาเสียงอะไรเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับผมชื่อหยองนะครับอายุ13นะครับ
<laughs> ตามนั้นแล้วผม วันนี้ผมจะมารีวิว AUG IC นะครับ AUG เก่านะตัวนี้ค่าพลัง ลดมา2จาก AUG ทั่วไปนะครับ AUG ธรรมดาอย่างเงี้ยครับค่าพลังลดมา2 AUG ธรรมดาค่าพลัง28 AUG IC ตัวเก่า26ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะลดทำไม แต่เรามาชมกันในเกมกันดีกว่าครับ
หยองขี้โม้ไอ้หยอง
<laughs>
ไอ้หยองขี้โม้พี่เชื่อเองไม่ได้หรอกไอ้หยอง
User joined your channel.
พี่ก็พูดได้พี่มี300 วันพี่ยังพูดได้เลย
ไอผมซื้อมาพันร้อยพัน
ไหนพี่พูดดูดิ
10 ปี10 ปี <laughs> ส่วน AUG นะครับ ว่าให้ถ้าเป็นลายนะครับ ไม่ผ่านนะเพราะผมชอบมากเลย AUG รุ่นนี้ ชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เรามาลองที่ damage ตอนนี้อยู่ไปตรงนู้นเลยแท่นนู้นแท่นนู้นอะ ผมต้องยิงอย่างนี้ครับ ดูเลย damage ปืนนะครับ หนึ่งนัดเท่าไหร่ตอนนี้
104
ในทีสิ อันนี้ผมไม่มี PB นะครับ PBC นะครับ
76
2 นัด
48
3 นัด
20
5 นัดตายนะครับ
ตาย
ถ้ามี PBC เท่าไหร่ตอนนี้นะลองดู อันนี้ถึงมันจะเบาแต่ ถ้าปืนมันนิ่งผมว่าให้นิ่งอะนะ นิ่งมาก ว่า ในการ
โดนเอาแต่
โอเคเว้ย
หยองอีสปอร์ตเนี่ย
ไหนยองไอ้เดี๋ยวอีสปอร์ตมาให้พี่รีวิวละเดี๋ยวรอคลิปหน้าโอเคอะ
บักหยอง อะไรนะวัด
เดี๋ยวพี่หาท่านกัน ตอนนี้เอาเลย103 74 45 16 5 นัดตายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูที่ damage ปืนมันจะแรงกว่า เพราะว่า PBC มันหนักกว่าอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
AUG ใหม่ PBC ไอ้ PBI ถูกแล้ว <laughs> AUG IC นะครับ ผมบอกเลยนะ AUG นี้ถ้าใครมีเงินต้องแจกจับจ่ายนะ หายากมากนะ อย่างน้องผมเนี่ย ซื้อไป300 วันใช่ไหมหยอง ใช่ไหม
เอาครับ
นี่
มันขี้โม้
<laughs>
พี่เชื่อไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ผมขี้โม้ใช่
ซื้อไป300วันนะครับ โอ้โห ผมบอกเลย AUG นี้กว่ามันจะมาขายแต่ อุ้ยอะไรนะ AUG นี้กี่ปีนะตอนนี้ประมาณเซิร์ฟเก่าถึงไหม
ฮะ
AUG นี้เซิร์ฟเก่าใช่ไหมตอนนี้
เซิร์ฟเก่า
ใช่
ไออาบูมันมาก่อนนะ
ใช่ หายากใครมีเงินน่าจับจ่ายนะผมบอกเลย ก็ จบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับผม